ตีตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ ใครจะตายละครึ่งหนึ่งแล้ววีรีบๆมาเลยวีเห็นหัวพวกเราไหม
โอ้ย โอ้ยเห็นแล้วเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว โอ้ยไม่จริง
เมื่อกี้คอมโบกำลังโอเคเลย
เอาเร็วๆผมไม่มียากิน
เฮ้ยเร็วๆต้องรีบมาต่อเดี๋ยวเอาเออเอาวีลากผีมาอีก โอ้ผีเวลหนึ่ง เอาลาก undead มาอีก เอาวี
โดนปั่นอีกแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ย
เฮ้ยโอ้มันปล่อยท่า นั่นแหละดีดีใกล้ตายแล้ววีรีบมาเร็ววี นั่นแหละนั่นแหละดีดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย เอาวีเอาวีวีระวังวีเออวี stealth เอาเลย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  เอาเลยเอาเลยเอาเลยบอส undead เอาใจเย็น <laughs> วีอ้าตายเลยไม่
เดี๋ยวลุงไปกันเร็ว
ไม
เรื่อยๆเผาเรื่อย
่ อย่าอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามันรอฉันด้วย รอฉันด้วย
ๆเร็วๆมันจะตายแล้ว
วีมาแล้ววี
เองอยู่
วีทันไหมเนี่ย
มา
อ้าวไม่ได้เลย
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เก็บไว้วีหน่อย มีของให้เมด เมดเมดเอา
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะเก็บแมว โอ้
แล้ว
ย
วีค่อยๆวี ร่วมกันเราอยู่แยกกันเราตายนะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
อย่าวีอย่ากลับมาวี เขาขอโทษ
มหาศาลแห่งของดรอป
มีของอาชีพผมไหมนั่น
เออมีมีแค่บูมแมลงกาก
มีอาชีพผม
เวลเท่าไหร่มุมแรงอ่ะ
เฮลห้า
โอ้เอาเถอะ เอาวีเวลวี
เฮ้ยมีเรนเจอร์เวลสามหกอ่ะ
เอามา
เป็นคนเห็นอะไรวะเนี่ยคนเห็นอะไรเปล่า
เอาเฮ้ยแวมไพร์
เฮ้ยเฮ้ย mage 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 อันนี้ของดี mage mage
เอา mage ของดี mage ไปเก็บของกันเมด
นี่ของดีของดี
เมดเก็บของแล้วเมด
ใส่เลยใส่เลย
เมดใส่เลยเมด
อ้าวเวน
เท่านั้นแหละ level up แล้ว swimming เลยตรงนี้ Enable pet riding to fast traveling young riding speed next level speed มีหน้านะผมลืมอะไร ผมลืมหมาผมหมาผม หมาผมไปไหนอะ
ว่าอันอันของผมอันเดิมดีกว่า
หมาผมหายไป
ไม่ขโมย
อันเดิมดีกว่า
เอ้ยที่นอนที่นอนที่นอนผมต้องการที่นอนมากเลย
ผมไม่ผมไม่ได้เรียกมันมาบ่อยมันมันมันงอนผมแล้วหมาผมเนี่ย โอ้ Pineapple Slice สามสิบสี่ บวกสามสี่เลยแหลม
เฮ้ยมัน drop เงินยังไงเนี่ย drop ไม่ได้นี่หว่า
อะไรดอกเงิน
drop เงินอะ drop เงินอะ
ตอนนี้ผมมีอยู่สองสองสองบาท สอง silver
อ่าแล้วคุณมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
ห้าสิบ silver แล้วเนี่ย
เออใกล้ถึงเมืองแล้ววีโอ้โหวีโหดวีโหด ไปไปไป ใจเย็นวีใจเย็นวีไม่พูดไม่จา
ไป
เดี๋ยวหาจระเข้ให้เอ็มก่อน เฮ้ยเราต้องข้ามข้ามน้ำอีกไหมเนี่ย ต้องข้ามอีกอะเมืองมันอยู่ฝั่งนู้น อ้าววีใจเย็นวี
ไม่อยู่ไม่อยู่ ข้ามไปเลยครับผมข้ามมานะ
โอเคตรงไปเรื่อยๆเลยนั่นแหละออกลงแม่น้ำมา
เฮ้ยขอ level up ก่อนดิ เฮ้ยมันเป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยผมเจอออกเฮ้ยผมเจอออกมาทางนี้มาทางนี้มาทางของผมมาทางผม
เนี่ย
มาทางผมผมเจอออก
ไหนออกไหน
นี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอตัวที่มันถือไม้อ่ะ
เฮ้ยสีแดงนะ คุณจะเอาเหรอเรายังข้ามไม่ได้
เอาวะล่ะ เอาละครับ มันมาแล้วครับ โอ้ย
<laughs> คุณนี่
โอ้ยโอ้ย เอายังไงอ่ะเอายังไงอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยจุ๊บปุ๊บ หนีเลยหนี
วีวีข้าวสาร ไอ้ลุง
เออวีว้าเอออยู่นี่แหละเออวีวีถอยละเออวีเอาวีหลังวีวีหลัง
โอ้ ย
ลุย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 ปลาลุยปลาเออ ลุยปลาใต้น้ำก่อน
ผมไม่น่าไปด่ามันเลย
เอออยู่เงี้ยเวล ก็ยังชั่วหน่อยเคตรงไปเรื่อยๆเลย ตรงไปเรื่อยๆเลย V A M ว่าอัพยังไง
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอสบอสปลาปลาปลาไอ้นี่เฮ้ย บอสปลามีไฟ
ไปแล้ว
lantern fish บอส
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บอส lantern fish เฮ้ยบอสมันบั๊กเว้ยเฮ้ย บอสมันบั๊กติดทะเล เอาละงานนี้สบาย
มิดอะมิดอะมิดอะ
แล้วทำไงถึงจะไม่มิดเนี่ยเอาวีวีระวังวี เออ บวกได้อยู่บวกตรงนี้ เออ มันบั๊กบวก มันทำลาย อุ้ย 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 โอ้โห มัน โอ้โห มันกินทราย อ๋อ มันกินทรายทะลุเลย เฮ้ย
ข้าน้อยล่อนมาแล้ว
โอ้โห ทราย
จิกจึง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 จึงจึงตึงตึงตึง
วิไอเอ็มเอาเอ็มไปไหน
ฉันจะบินบินไป
เอาเอ็มไม่ช่วยเลยเฮ้ย
เออ
ใช้ท่าโหดๆอ้าววีวีจะตายแล้ววี
ตายของฉัน ขอมีส่วนร่วมสักโอ้โห มิส
เฮ้ย มันบั๊กแล้ว
มิส ตายแล้ว
โอ้โห กินกินกินกระดึบกระดึบกระดก โอ้ท่าโหดท่าโหดมากท่าโหดมาก โอ้ยเอ็มเอ็มสู้บนอากาศได้ด้วยเหรอ
ได้จ้ะ
โอ้ยทำไมวี <laughs> จะชมว่าวีโหดซะหน่อย
ผมผมสบายเลย
อ๋อ เครียดโอ้ย
เนี่ยถ้าคุณตีตัวนี้นะวี คุณ level up เร็วๆมาก
ฉันอยู่ไหน
นั่นแหละตรงมาเลี้ยวขวาวีเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาเออตามเสียงพวกเรามา โอเคมันหมอบแล้วมันหมอบแล้ว โอ้เก้าสิบสี่ฮิตอะโอเค สู้บนน้ำอะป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 ะใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วโอ้โหวีมาได้เวลาหมอบมาก เออโหร้อยหก เก็บของเลย you receive a unholy spirit What is this What is unholy spirit อ้าวบากะ
โอ้โห เวลอัพเลย
วีเวลอัพเลยนี่วีอย่าลืมอัพเวล
อุ้ยตัวแตกอะ
เดี๋ยวไปหาวีวีอย่างนั้นนะวี
ขี้
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วฟุบ
เฮ้ยใช้ท่าอะไรอ่ะ
อ่างงงง
teleport
งง
เออคุณมี teleport ของคุณผมมีเครื่องร่อนของผมก็พอแล้ว อะไร you receive unholy spirit spirit you receive unholy spirit What is a unholy spirit เอาวีอยู่ไหนวี
ยอ
นั่งดูของอยู่นี่
เอ้ยใครมีของอะไรให้วีบ้างเนี่ย ให้หมดแล้วใช่ไหมโอเคแล้วซ้ายเจอบอสเจอบอสไปรับ quest หน่อยรับ quest หน่อย
แป๊บนึงนะขอรับโทรศัพท์สักครู่นะจ๊ะ
โอเค
อ่าน่าจะเป็นภรรยาสุดที่รัก
มาเร็วมาเร็ว warp teleport มาเลย teleport มาเลย ไหนดูซิ
บอก ผมไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับ
เหรอโอ้ย โอ้ตุ๊ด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  ทางนี้ โอ้โหเมืองมันต้องอยู่เฮ้ย เอ็มจะแวะเอ็มจะแวะอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
ฮะ
อะไร
อะไรเฮ้ย เอา
ทำไม
เอ็มจะแวะหาไอ้เคเปล่า
อ๋อ
หาป่ะ
ไอ้เคมันเป็นตัวสีเขียวเหรอ
เอาไอ้เคไหม
ไอ้เคเป็นสีเขียวเหรอ
เนี่ยโอเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยชิดขอบขวาหน่อยแต่ไม่ต้องชิดขอบเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงถึงนี่เนี่ยเนี่ย
โอ้
เปล่ารอรับวีก็ได้ เนี่ยเนี่ยแค่ตรงเนี้ยเอ็มไปนี่ปุ๊บเนี่ยเนี่ย วีเลี้ยวซ้ายวี วีเลี้ยวซ้ายแล้วตรงมาเลย วีเลี้ยวซ้ายซ้ายวีซ้ายตามตามหัวเป๋าไปอะเป๋าแล้วตรงมาเลยเป๋า เป๋าตรงมาเลยแล้วซ้ายเป๋าเลี้ยวซ้ายหน่อยเออแล้วตรงมาเลยตรงมาเรื่อยๆเลย
โหไกลจัง
ตรงมาเรื่อยๆเลย ถึงแล้วเนี่ยถึงละ ถึงถึงเมืองใหม่ละ
หินยังกับประตูทำไมไบโอมมันใหญ่ยังเลย
เฮ้ยเผลอไปโอ้โห generate world
หน้าระเบิดไบโอมต้องไประเบิดไบโอม
เออ น่าจะมีโอ้ย ผมเห็นเมืองผมเห็นบ้านผมเห็นปราสาทผมเห็น
น่ะ
ผมเห็นถ้ำอยู่บนอยู่บนหุบเขา
ผมเห็นเหมือนกัน
ผมเห็น
ผมเห็นแต่ทะเล ไม่รู้คนทุกคนอยู่ไหน
เอาเป๋าโอ้ยวีอุตส่าห์นี่ไงหันหลังวีกับหลังหัน กับหลังหันอีกรอบนึง กับหลังหันอีกรอบนึงวี
มาต้องก่อยพี่
เลี้ยวขวาหน่อยวีเออแล้วขึ้นเนินขึ้นเนินไปเลยเออแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆวีวีก็ตรงมา
ขอบสูงๆเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
โอ้โหอะไรเนี่ยพีระมิด
เรื่อยๆนะ นั่นแหละ มันคือมันคือ Apocalypse Apocalypse
ไอ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
Temple of Lu Garden
Aztec Aztec เออเนี่ยลงไปถึง dungeon แล้ว
ไอ้ยรอก่อนรอ
มามามาเฮ้ยนี่แหละที่นี่แหละ Aztec
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้
เร็ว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  Temple of Du Garden ลู
ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันทางลงสุดยอดโอ้
Garden เร็ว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 โอ้โห
อ่า
รอวีรอวีรอวี
เฮ้ยโอ้โห
อย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาเอ้ามันลงมาแล้วนี่หว่า เร็วเร็วเอ้าวีอะวีตรงมา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ็มอยู่ไหนเนี่ยเอ็ม โอ้กับดัก
เฮ้ยกล่องไม่มีทำอะไรไม่ได้
ผมว่า
ทำอะไรได้เนี่ย
ไปทำเครื่องร่อนใส่เองซะเองแล้ว
เก็บอ่าเมื่อกี้ของออกมาเฮ้ยมีของให้ mage มีของให้
เอาเปิดได้เหรอ
mage มีของให้ mage
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมเจอผมโอ้ตาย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 
อย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไปไปรับวีก่อน
อ้าวลงมาแล้ว
รับว่าเป่ากับวีก่อน
โอ้โหเจอชาร์จอีกอื้อหือชีวิต
เอสเทค เอสเทค เลยเนี่ยงานเนี้ย Apocalypse Aztec โอ้ยมึน โอ้ย โอเคขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เออตะกี้เมด
วีตรงมาเลย <laughs> วีตรงมาจะเจอพีระมิด
เมดตะกี้เมดยิงยิงผมแรงมากอะ
อ๋อเป๋า Welcome to the Aztec เอาของไป
เย่เวลคัม
เอาของไป
ไหนอะ
เอาของไป ของเมด อ้าวเราจะรอวีไหมเนี่ยเดี๋ยววีไม่ได้เวลเดี๋ยววีมันงอนอีกอ่ะ
รอก่อนครับรอก่อนดิ
อ้าวผมงั้นผมรออยู่ด้านล่างกัน นั่งกินอาหารรอ
โอ้ย
อ้าวมันมีสองทางไงเอ็ม
ไปทางนี้ก่อนก็ได้
อันนี้อะไรเนี่ย There is nothing special อ้าวแล้ววีล่ะ
ลงมาดิ
วีตรงมาวีเลี้ยวขวาหน่อยวีหักขวานิดนึง เออพอพอ วีจะเห็นพีระมิดใหญ่ๆเอสเทคใหญ่ๆปีเออเออ วีขึ้นมาแล้ววีก็ลงมาเลย
โอ้โห บอส นั่งบัลลังก์อยู่เลย
ออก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 เฉยๆ
อ่ะ อ๋อแล้วไอ้บัลลังก์ข้างหลังคืออะไรอ่ะ
โอ้ออกออกกากาก
เฮ้ยตายเลย
เฮ้ยมันแหลกอ่ะเมื่อกี้
เออผมแรกอะตายเลย
เออตายเลยโอ้เกิดที่ไหนเนี่ย เกิดด้านนอกเลย รอด้วยเอ็ม ผมเรียกม้าผมไม่ได้แล้วม้าผมไปแล้ว
ไปไหนอะ
หมดการผมไม่เรียกใช้มันไงมันก็เลยไป
อ๋อต้องเรียกใช้ตลอดอะ
มั้ง แต่ผมผมไม่ได้สนใจมันเลยเพราะผมมี hang gliding ไง
อ๋อ
อ้าววีวีเลี้ยวซ้ายวีวีเลี้ยวซ้ายวี เออขึ้นเกาะมาเลยเออแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆจะเจอจะเจอเอสเทคใหญ่ๆแล้วนั่นแหละ ลงมาเลย เอ็มรอด้วยเอ็ม
โอ้อย่าอย่าเพิ่งขึ้นไปเลยเปล่าบอกตรง
ทำไมอะ
ดูดิไปแง้มดูดิ
โอ้โห
โอ้โหสไลเดอร์ลงต่ออีก
ไฟผม โอ้โหพระเจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาซะงั้น
โอ้โหเฮ้ย
งานเข้า
เฮ้ยมันหมอบมันหมอบแล้วมันหมอบแล้วมันหมอบแล้ว มัน stun มัน stun แล้วมัน stun แล้ว ออกออกออกพวกนี้กาก โอเคออกพวกนี้กากอยู่
ไม่มันฆ่าผมแล้ว
เอาเฮ้ย
เอือ
ค้างคาวฆ่า
ผมตัวแตกไปประมาณสองรอบแล้ว
เราเราลงมาเลยวีลงมาเลย อ่ารอวีก่อนรอวีก่อน ม้าผมไม่มาสักทีม้าผมไม่สงสัยผมต้องไปจับตัวอื่นแล้วล่ะ อ๋อนี่ไงฮอสโอ้โหผมฉันคิดถึงนายหรือเปล่าฮอส ผมลืมผมเอาม้าออกนี่เองแหมโง่ตั้งนาน
<laughs> ไงวีวีมาวีวีต้องมาวี
เอามันทำไมมันไม่โดนกับดักตัวมันเองวะ
ตอนนั้นเขาตีไม่ได้อ่ะ
โอเค เอาเป๋า
โอ้จะตายจะตายโอ้โห
เป๋าโดนกับดัก เอาเออเนี่ย อัดอัดกันอย่างนี้เอาวีอยู่ไหนวีวีตามมา
ไปเถอะ
<laughs> เดี๋ยววีไม่ได้เวลหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่บึ้มพี่บึ้ม เฮ้ยระวังระวังหลบอย่าลืมหลบอย่าลืมกดกระโดดหลบกัน อย่าลืมกดตัวลูกกิ้งเมาส์ลงไปนะอ้าวเฮ้ย ตันแค่นี้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยรูปอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็มระเบิดดิมีระเบิดป่ะ
มี
มันต้องเป็นปริศนา puzzle
เออ
อ่า
เปิดไม่ได้
อ่า
แล้วมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีไม่มีทางไม่มีทางเข้าแล้วเหรอ
มีมีมีอีกทางนึง กลับต้องย้อนกลับมันมีบอสอีก
อืม
ไหนไหน
นี่ทางเนี้ย
แมง แมง
โอ้โหโอ้โหเจ็บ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 
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยอาหารแอปเปิลสไลด์ ชอกชอก กินอย่างเดียวอะ go เอออ้าวเฮ้ยหายไปไหนวะโอ้โหพี่บึ้มลุยลุยใช้ท่าใช้ท่า นั่นแหละ กระโชดกระโชด มาผมเอาโอ้โหเรียบร้อย <laughs> วี
ตายเลย
เจอคอร์สมหาภัย
เจอท่าไอ้นี่มัน <laughs> เจอท่ากระโดดทุบมันไปหมดเลย โอเคเรารอพวกเขาอยู่นี่แหละ เฮ้ยมันกินน้ำมันกินน้ำ โอเคเรารอพวกเขาอยู่นี่แหละ โอ้ย
อ๋อเราไม่ลงไปตีข้างล่างให้เสร็จอ่ะ
ก็มันเอ้ยมีของโลกของโลก power สิบเจ็ดให้เป๋าเอ้ยให้วี มีของขายเยอะเลย
เออผมได้โลกสิบสี่มา
เอออย่าลืมเอาของโลกให้ให้มัน Temple of Ludo Lugo Garden
บอกตรงเก็บมาอย่างเยอะ
เออเอาไปขายมันเนี่ยผมไปซื้อเรือได้นะ
โอ้ซื้อได้นานแล้วเนี่ยจะหกสิบ silver แล้ว
เร็วเร็วเร็วลงมาย่างเอาวีวีมีของมาให้วี
เฮ้ย นั่นมัน
วีวี วีของวีวีวีของวี
นั่นมันทำถำทำทำถำนี่หว่า
รอก่อนรอก่อนลงมาก่อนโอเคไป
ทำถำทำทำถำ
What is this?
อย่าอย่า
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวครั้งนี้วีวีอย่าวี เสียงเกินไปวี วีกับวีวี
ตายซะ
วีกับวี กับ
กลับแล้วกลับแล้ว
<laughs> มันเกิดใหม่นี่เองเอา
เฮ้ยไม่ไม่
โอ้โห
เอ้ย
ผมขอชื่นชม กับ ความค่าของคุณ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เป็นการเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่
โอ้โอ้จะกินน้ำก่อน
<chuckles>